ปัญหาครอบครัว สาวตกลงปลงใจแต่งแฟนฝรั่งที่อเมริกา แม่บอกอยากได้สินสอด ก่อนถามกลับไทยเมื่อไหร่ต้องได้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าการให้สินสอดยังคงเป็นปัญหาของคู่รักหลายๆคู่ กับการแต่งงานและเรื่องสินสอดว่าควรต้องให้ไหม ให้เท่าไรดี บางก็เกือบไม่ได้แต่ง เพราะฝั่งครอบครัวเจ้าสาวเรียกมากเกินไป บางก็เจอปัญหาฝ่ายชายไม่ยอมให้ตามที่ตกลงกัน หรือหามาไม่ได้จริงๆ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ได้มีการตั้งกระทู้ในหัวข้อที่ว่าแม่เรียกสินสอดจากแฟนฝรั่ง เพื่อปรึกษาปัญหาชีวิตคู่ที่เจ้าของกระทู้ไปสหรัฐอเมริกาด้วยวีซ่านักเรียน ต้องส่งเสียตัวเองเรียน ส่วนแฟนเป็นชายอเมริกัน เป็นมนุษย์เงินเดือนที่พอมีเงินเก็บบ้าง ที่ผ่านมาก็ช่วย support เรื่องต่างๆมาตลอด แต่ไม่ใช่เรื่องเงิน เขาไม่ใช่สายเปย์แต่เพราะมีรายได้มากกว่า เวลาไปเที่ยวหรือกินข้าว เขาก็จะช่วยออกซะส่วนใหญ่ โดยเธอกับแฟนเพิ่งแต่งงานกันได้สองเดือน แม่เธอก็ถามว่าจะกลับไทยเมื่อไหร่ เธอยังไม่มั่นใจเพราะต้องรอกรีนคาร์ดก่อน แม่เธอเลยบอกว่าเขาอยากได้สินสอด ถ้ากลับไทยไปต้องมีให้แม่นะ ส่วนตัวเธอคิดว่าเรื่องสินสอดมันไร้สาระ คือแฟนดูแลดีมาก ตอนแต่งงานเขาก็จ่าย ค่าทนายทำเรื่องกรีนคาร์ดหลายแสนบาท เขาก็ช่วยออกเยอะมาก เธอรู้สึกว่าสินสอดมันไม่จำเป็นเลย ดีใจมากแล้วที่เขาช่วยเหลือเราขนาดนี้ ส่วนตัวเธอเองแม้จะไม่ค่อยมีเงินเก็บ แต่ก็ส่งให้แม่ทุกๆปี ให้เขาพอได้เอาไปอวดป้าข้างบ้าน แม่ไม่มีหนี้ไม่มีภาระ กิจการบ้านก็ดีไม่ลำบาก ครอบครัวก็เลี้ยงเธอมาอย่างดี เธอสำนึกบุญคุณและส่งเงินให้เท่าที่ไหว แต่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงอยากได้สินสอดขนาดนั้น อีกอย่างเธอกับแฟนก็ตั้งใจเปิดธุรกิจร้านอาหารเล็กๆด้วยกัน ถ้าเอาเงินให้แม่เป็นค่าสินสอด ก็จะไม่มีเงินไปซื้อร้านอาหารที่ต้องการ ความตั้งใจของเธอคืออยากตั้งตัวให้ได้ก่อน ถ้ามีเงินเหลือเยอะๆ ก็จะให้แม่แน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย แม่ก็ยังจะมาเก็บค่าสินสอดอีก เธอเลยคิดว่าจะเอาเงินตัวเองให้แม่ เพราะไม่อยากเดือดร้อนแฟนแล้ว จึงอยากขอคำปรึกษาว่ามีวิธีการคุยกับแม่ยังไง หรือมีความเห็นยังไง พร้อมทั้งทิ้งท้ายเพิ่มเติมอีกว่า เราคิดว่าแม่เราไม่คืนแน่ๆ แล้วสมมติถ้าแม่เรียกล้านหนึ่ง แล้วเราบอกแม่ว่า สามีจ่ายค่าทำเรื่องกรีนคาร์ดกับค่าแต่งงานไปแล้ว ถ้ามาหักลบกันหนูให้แม่สามแสนจะดูน้อยไปไหมคะ โดยหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวนี้ไปแล้ว บางท่านก็บอกว่าไม่ต้องให้ ควรใจแข็ง บางก็ว่าให้แม่เลือกว่าจะเอาสินสอดหรือจะให้กลับไทย บางก็ว่าเจ้าของกระทู้ควรออกเงินตรงนี้ให้แม่เองไปเลย บางก็มองว่าฝรั่งอาจจะไม่เข้าใจธรรมเนียมเรื่องนี้ ลองคุยกับทั้งทางแฟนและทางแม่ให้เข้าใจ บางก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ว่าเคยต้องเจอปัญหาเพราะเรื่องการเรียกสินสอดมาแล้วเหมือนกันท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องของสาวรายนี้ที่ถูกแม่เรียกสินสอดถ้ากลับมาไทยแบบนี้เป็นอย่างไรท่านใดมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้บ้างหรือคิดว่าสาวรายนี้ควรทำอย่างไรดีลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ